เนือปูก้อนผัดพริกเกลือครับผม อ้าว ร้านอื่นเขาไม่ให้ดูนะครับ นี่มีวิธีครับพี่ หม้อไม่ต้องร้อนมากนะครับ ลงไปเลยพี่ ลงไปเลย เฮ้ย หยุดเลยครับ นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องร้อนมากนะครับ ครับพี่ หน้าตาอย่างนี้พี่ ปิดให้หน่อยครับ ปรุงเครื่องเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ รีบเลยพี่ รีบเลย ลูกค้าก็รอนานนะครับ อ้าว เร็วๆ นะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปพี่ ประมาณนี้นะครับ เข้ามาเลยนะครับพี่ เข้ามาดูกันได้นะครับ เข้ามาดูกันได้นะครับ ครับพี่ พี่ มา มา ลงมาพี่ เนือปูก้อนครับ เอาผัดพริกเกลือเลยครับพี่ ผัดยังไงก็ได้ ผัดเนื้อปูก้อน ผัดผงกะหรี่ พริกเกลือ ผัดฉ่า ทำได้ทุกอย่างนะครับ ลงไป อ้าว วันนี้มาแจกสูตรเนือปูก้อนผัดพริกเกลือแล้วนะครับ คนละ 100 คน ไม่ต้องรีบครับ หน้าตาพี่ โอ้ สวยมากอ่ะ โอ้ ไฟต้องเปิดแรงๆ นะครับ อ้าว น้ำมันงาลงเลยพี่ เราชิมนิดนึงนะครับ ไม่ต้องคนแรงนะครับ เดี๋ยวมันแตกนะครับ อ้าวพี่
โอ้ น่ากินมาก
หน้าตายังไงครับ อ้าว หน้าตายังไงพี่ น่ากินไหมครับ